สวัสดีครับผมเรามาอยู่กับ ID นี้นะครับ เชื่อมนะครับเฟซทวิตเตอร์ยกหมดนะครับ เมลของขวัญยังไม่ได้ผูกนะ เรามาดูนะครับ ว่าราคา 7,500 บาทเราจะได้อะไรบ้างนะ ฉายาตามนี้เลยนะครับ เทพจุติ Perfectional นะ แลมโบ้นะครับ ฉายาค่อนข้างเยอะนะ กรอบนะครับ สายแดงนะครับ ป้ายชื่อตามนี้นะ อวตารแล้วก็ไปดูที่ปืนนะ ก็คือเราจะได้น้ำแข็งเลเวล 4 นะ AR ทั้งหมด 40 กระบอกนะ ก็มีสกา เอ้ย ไม่ใช่สกา AK นะครับ ค่อนข้างเยอะนะ แต่ปืนอัพอ่ะ มีกระบอกเดียวนะ แต่ว่าปืนย่อยอ่ะ ID นี้เยอะนะครับ แล้วก็แฟชั่นพอได้นะ เนี่ย ปืนย่อยที่เป็นแบบไม่ได้อัพนะ ค่อนข้างเยอะเห็นไหม มีนี่ด้วยนะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย collab ไอ้ Resident Evil เนี่ย น้ำแข็งเลเวล 4 ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ปืนก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปดูที่ชุดนะครับ ก็ฝากขายนะครับ ติดต่อ Admin พันนะครับ ที่เฟซ Apple นะคะนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ผมจะกลับไปใช้เฟซผมนะ แต่ว่าเป็นเฟซใหม่นะครับ เฟซเก่ารอนานมากแล้วไม่ได้คืนเลยครับ ไม่รู้มันยืนยันเอกสารอะไรมันนานเกิน รอไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปใช้เฟซที่เป็นชื่อจักรพันธ์นะครับ ภาษาไทยเลยนะครับ ระยะประชิดไปดูกระทะนะ ค่อนข้างพอมีนะ 7,500 นะครับ เตรียมเมลใหม่ให้ผม1เมลครับ ผมจะทำให้เรา ยกไปทั้งหมดนะครับ ส่วนเราอยากไปยกเลิกเฟซหรือเหลือทวิตว่างหนึ่งก็แล้วแต่เราเลยนะครับ เตรียมเมลไว้ให้ผม1เมลพอ เราไปดูที่ชุดนะครับ เซตเข้าชุดนะ ตามนี้เลยครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ 7,500 นะ ก็ได้ครบรอบ1ปีที่พูดไปที่ใส่ไปตั้งตอนแรกนะ ก็เซ็ตแดงๆก็ตามนี้นะครับ ซีซั่นหลังๆนี้มีนะเนี่ย มีโครงกระดูก มีชุดไก่ หัวมีไหม อ่ะหัวตามนี้นะ เฮ้ย มีหมวกใบเล่ด้วย ไปดูที่ชุดต่อก่อน ค่อยมาดูนะ เนี่ยบิกินี่มีนะครับ หัวใส่อยู่ อ่ะ ชุดนี้มีเยตินะครับ เยติเนี่ยตอนมันมาแรกๆนะครับ คือมันมีโค้ดนอกขายด้วยนะ ตอนมันหาไม่ได้แล้ว ผมจำได้เลย กลางไป 6,000 นะครับ เนี่ย ชุดเดียวเนี่ย ตอนที่เขาซื้อกันตอนนั้นน่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าตีเป็นชุดหนึ่งก็จะน่าจะประมาณเกือบพันแหละ เนี่ย ลำพังมีแค่ชุดเนี้ยนะ ลำพังมีแค่ชุดเนี้ย 1,000ก็น่าจะขายได้อยู่แล้วตอนเนี้ย ชุดอื่นๆเยอะนะครับ เนี่ยแฟชั่นเยอะอยู่นะ โอเคครับตามนี้นะ ส่วนหัวนะครับ หมวก ไอดีนี้เล่นมาหลายซีซั่นนะเนี่ย ดูจากชุดแล้วเนี่ย ไปดูทรงผมกันหน่อย น่าจะปลดหมดแล้วครับ นี่นะครับ ปลดหมดแล้วนะ อยู่ใน Royal Pass 5 ซีซั่น ใส่เยติไว้แล้วกัน โอเคนะครับ ไปถือปืน น้ำแข็งไว้หน่อย อ่ะ ไปดูอะไรต่อ รองเท้าผมดูไปแล้ว ไปดูที่รถนะครับ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ อ่ะ ล่มครับ ลูกระเบิด พอได้อยู่ เครื่องบินนะครับ โอเคนะครับ 7,500 บาท เตรียมเมลใหม่ให้ผม1เมลนะครับ ใครถูกใจนะครับ น้ำแข็งนะครับ มีเยตินะ เซตอื่นๆค่อนข้างเยอะอยู่นะ ชุดเซตนะครับ ก็ฝาก UC นะครับ มาเติมกันได้นะครับ ราคาไม่แพง 8,400 UC เพิ่งจะ 2,900 เองนะครับ โอเค ขอบคุณที่ไว้ใจเช่นเคยครับ สวัสดีครับผม